สวัสดีจ้าพี่น้อง วันนี้ฉัน ชนบทแดนไกล by Oley วันนี้ ฉันจะพาไป เก็บ เกาลัด ฉันเห็นเกาลัดวันนั้น ฉันไม่แน่ใจเนาะ มันมีแบบชนิดที่กินได้กับชนิดที่กินไม่ได้ แต่วันนี้ ฉันไปเจอไว้แล้วแต่ว่า จะเหลือไหม อาจจะมีคนเก็บไปแล้วก็ได้เนาะ วันนั้นฉันก็ ไม่ได้สังเกตดูว่ามันเยอะไหมเนาะ เห็นอยู่แต่ว่า ก็ไม่ได้แกะดูข้างใน เอามาประมาณสามเม็ดนี่แหละจ้ะพี่น้อง แล้วก็ เอาเข่า มาดูใน เอ่อ เพื่อนใน YouTube เนาะ ที่เขาทำคลิปวิดีโอว่า ชนิดไหนกินได้ชนิดไหนกินไม่ได้เนาะ ฉันก็เลยมา สังเกตดูที่ว่าฉันเอา เอามานะมันมีแบบว่า ตรงหัวจุกนะ ไม่มี แหลมๆมันจะมนถูไปเลยนะคะจะเรียบไปเลย แต่อีก ชนิดนึง เกาลัดที่กินได้เนาะ จะมีแบบ ปุ่มเหมือนเหมือนหัวจุกอะออกมาจ้ะ เดี๋ยวจะพาไปดูเนาะ <laughs> จะเหลือเก็บเขาไม่รู้ <laughs> ใครที่ไปเจอเขาหาจะเก็บ มาแล้วก็ได้เนาะจักจะมีจักต้นฉันเพิ่งเห็นปีนี้พี่น้องน้องเดินมามาเจอเห็ด เขาเรียกเห็ดผึ่งขาลายไหมนี่ พี่น้องนี่ นี่วะ โดนทากชอ เอาไปอยู่ดอก เห็ดแบบนี้นะคือเห็ดอะไรพี่น้อง จะกินได้ไม่ได้ฉันก็ไม่กล้าเก็บไปเนาะนี่ นี่ ท้องเขาจะเป็นยังไงนี่ น่าจะตอน ดอก ตุ้มๆฉันว่ากินได้อยู่เด้เนาะ ดอกตุ้มๆกันสีสีส้มๆพี่น้อง หอมอยู่ แต่ก็ไม่กล้าเก็บต้องแน่ใจก่อนเนาะ เต็มเลยพี่น้อง ใบไม้ร่วงเต็ม อยู่ในช่วงฤดู ใบไม้ร่วงเนาะ มองไม่ค่อยเห็นเห็ดดอกค่ะ เขาไม่โผล่ขึ้นมาจริงๆพี่น้อง นี่นะมาเจอเห็ดอีกแบบหนึ่ง ฉันก็ว่า ไม่ใช่เห็ดเอ อะไรฮะ เห็ดอะไรสีเหลืองๆที่เขาเก็บไปกินนะพี่น้อง นะฉันไม่แน่ใจฉันก็เลยไม่กล้าเก็บ เนี่ย ใครรู้บอกฉันหนึ่ง เนี่ยท้องเขาเป็นแบบนี้ มันเห็ดกระด้างเลย น่ะ ดอกอย่างใหญ่เลยพี่น้องน่ะ นี่ น่ะ นี่อย่างหลายนี่ น่ะ ออกเป็น เป็นย่อมย่อม นี่ นะพี่น้อง <laughs> เดินเดินในป่า ตาลาย มองไม่ เลย นี่เห็ดนี่คือเห็ดน้ำนมพี่น้อง เห็นไหม มีน้ำนมออกมา กินได้จ้ะเคยเก็บไปกินอร่อยกึดๆดี แต่ว่า งอกหลายโพดเนาะกินคนเดียวก็ ไม่อยากเก็บ ใส่ช่องแข็งไว้นะจ๊ะ พอถึงหนาเก็บเห็ดก็ ช่องแข็งเต็มไปหมด เห็ดจมูกวัวพี่น้อง ดูเห็ดดอกนี่เถอะพี่น้อง กินได้ กินได้เด้อพี่น้องนี่ เห็ดผึ่ง ทานเถอะพี่น้อง โอ้ย นี่นะ ยังงาม เห็ดทานเถอะพี่น้อง ยังงามเลยนี่ กำลังออก น้องฉันลุยป่าถั่ว โอ้ย เอามาถูกป่าแล้วเอา นี่แหละนี่แหละอ้าวฉันเดินเลยนี่ นี่เจอแล้ว เก็บไปให้พวกแกกินเด้อนี่ โอ้ยนี่เกาลัดเกาลัดพี่น้อง นี่พี่น้อง ฉันเอาถุงมือมาอันเดียวนึงเนาะ ช่างว่าแก นี่ พอกินอยู่ได้เนาะพี่น้อง พี่น้อง อืม ไม่มีใครมาเก็บเนาะ เด้อ ฉันจะ เอาวาง เป็นหนามเด็กเก็บต้องระวัง เนี่ย ลูกอุ๊ ลูกเขาเป็นแบบนี้พี่น้องฉันก็เลยไม่ได้เอาถุงมือมาสองถุงแต่ก็เก็บได้อยู่เดียว สอนกับฉันไหม เขาคือบ่พากันเก็บ <laughs> มีแต่คนไทยเนาะ คนไทย คนไทยบ้าเก็บ ของอันไหนมันกินได้ก็เอาไปกินแล้วเนาะพี่น้อง แทงอยู่เด้นี่นะโอ้ย เดี๋ยวฉันจะเก็บกองเนาะ เก็บ กองแล้วก็ ค่อยมาแกะเนาะพี่น้องเนาะนี่ โอ้ย วันนี้ฉันไม่ได้เอาโทรศัพท์ ที่มีเบอร์โทรมาแต่ฉันบอกแฟนให้ มารับบ่ายหนึ่งครึ่งมีเวลาเก็บอยู่ เพราะว่า ฉันมีลูกค้า นี่นะพี่น้องสะออนกับฉันแม่นี่ อืมเกาลัดพี่น้องเกาลัด เนี่ยมันมีใบไม้หลาย มีใบไม้หลาย แต่ถุงมือฉันไม่ได้เอามา สองถุงโอ้มีเห็ดผอมเห็นไหมเนี่ย ใบไม้ก็หลาย แดดเก็บแล้ว ใบไม้ดา ฉันจะกองกันไว้ก่อนพี่น้อง วันนี้ฉันมาเก็บ เกาลัดเด้อพี่น้อง วันนี้มาเก็บเกาลัด ติดตั้งก่อน ปกแกเห็นได้ นี่หาช่วยฉันหนึ่ง พี่น้อง อันอันใหม่ๆนี่มีอยู่พี่น้อง อันใหม่ๆประมาณนี้มีอยู่ แต่อันนี้ เน่าไปแล้ว นึกว่าพี่น้องสะออนกับฉันเลย เห็นไหมอุ้ยหล่น ได้หลายโลอยู่เด้เนาะ เนี่ย แต่จะโยนไปก่อน เก็บได้มือเดียว เพราะว่าเอาถุงมือมา ข้างเดียว นั่น เป็นหนามเนี่ยพี่น้อง เป็นหนาม ต้องค่อยๆเก็บเอา นี่นะ ประมาณนี้กำลังตึงเห็นไหมพี่น้อง เดี๋ยวฉันเก็บมากองกันก่อนเด้อ เดี๋ยวค่อยถ่ายเดี๋ยวสูงมองไม่เห็นใบ เดี๋ยวจิฉันจะ ไปค้นหาใบ นานาจิต้นนู่นแหละ เดี๋ยวจิ ค้นหา ต้นเกาลักมาให้ดูเด้อ ต้นสูงแต่ว่าอันนี้ไม่ใช่หรอก จ้ะ เขาสูงแล้วเขาหล่นลงมา นู่นเห็นแต่ยอดนะ เดี๋ยวฉันเก็บก่อนเด้อเก็บกองกัน แล้วก็ดูว่ามันจีมากหรือน้อย